สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นครับ การแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น คงไม่สามารถยกให้เป็นหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งได้นะครับ แต่แนวทางที่ทุกฝ่ายเห็นตรงกันว่าจะเป็นแนวทางที่มีประสิทธิภาพดีที่สุด ก็คือการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในพื้นที่ครับ ยุทธศาสตร์การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เป็นยุทธศาสตร์การทำงานที่เน้นการมีส่วนร่วมในการพัฒนา ส่งเสริม และแก้ไขปัญหา ระหว่างข้าราชการและประชาชนในพื้นที่ โดยเฉพาะในด้านการส่งเสริมอาชีพ และการดูแลรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน จากยุทธศาสตร์ดังกล่าวนี้ หน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส 36 จึงได้จับมือกับหลายภาคส่วนในอำเภอสุไหงโกลก วางมาตรการการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน โดยเป็นความร่วมมือระหว่างส่วนราชการในพื้นที่ ทั้งทหาร ตำรวจ ฝ่ายปกครอง ระดับอำเภอ ระดับท้องถิ่น รวมถึงภาคประชาชนในพื้นที่ด้วยครับ
ครับวันนี้เรามา คุยกันเรื่องการแถลงแผนนะครับพิทักษ์เมืองโกลก 54 โดยร่วมกันทุกฝ่ายนะครับ ไม่ใช่เฉพาะ3ฝ่ายพลเรือนตำรวจทหารเท่านั้นเรามีเทศบาลและกองกำลังประชาชนอาสาสมัครเข้ามาร่วมด้วย ซึ่งวันนี้นั้นก็ได้มีการซักซ้อมพูดคุย นะครับสอบถามปัญหาความต้องการของพี่น้องประชาชนรวมทั้งแนวทางแก้ไขนะครับในการปฏิบัติตามแผนซึ่งมีรายละเอียด ลงไปถึงผู้ปฏิบัติทุกคน และก็คิดว่าพอเข้าใจแผนแล้วในการที่จะเราทำต่อไปก็คือเรื่องการซ้อมแผนให้พี่น้องได้เกิด การตื่นตัวและเกิดความร่วมมือมากขึ้นการทำงานร่วมกันความร่วมมือของพี่น้องประชาชนดีมากครับดีมากแต่พี่น้องประชาชนยังขาดความมั่นใจนะครับเพราะว่าเราอาจจะมีปัญหาในการ ปฏิบัติในพื้นที่จริงหรือในที่เกิดเหตุจริงในกรณีที่เกิดเหตุนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็คือเราต้องมีการปรับปรุง สมรรถภาพของพวกเราเองอย่างวันนี้นะครับก็ที่เห็นก็มีการฝึกอส.เพิ่มขึ้นก็โดยให้ทางหน่วยเฉพาะกิจ36เนี่ยนะครับเข้ามาช่วยดูแล
ยุทธศาสตร์การมีส่วนร่วมนั้นนะครับในทุกภาคส่วนนั้นเรา ได้ช่วยเหลือกันอยู่แล้ว การที่เราทำงานร่วมกันนะครับก็ถือว่าเป็นการบูรณาการกำลัง การมีส่วนร่วมใน ทุกภาคส่วนก็คือ ภาคประชาชน ทั้งพ่อค้าประชาชนก็ได้ร่วม กับเรานะครับในการแจ้งเบาะแสต่างๆแจ้งเหตุร้ายต่างๆในพื้นที่แล้วเราก็เข้าไปดำเนินการการทำงานของเจ้าหน้าที่นั้นนะครับ จะต้องทำงานตลอด 24 นะครับผมก็มีความรู้สึก มีความเห็นใจนะครับกำลังพลผู้ใต้บัญชาทั้งทหารตำรวจแล้วก็อาสาสมัคร ในการทำงานนั้น เราจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันนะครับผมก็ได้ปลุกขวัญปลอบขวัญให้กำลังใจกับทุกภาคส่วนเป็นอย่างดีรวมทั้งในอำเภอและผู้กำกับก็ได้ออกตรวจและก็ได้ให้กำลังใจกับพวกเขาเหล่านั้นนะครับ
ความพยายามของส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกในการร่วมกันดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ถือว่าเป็นยุทธศาสตร์สำคัญที่เชื่อว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างได้ผลครับพบกับรายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ